สมเด็จ วัดระฆัง พิมพ์ จักรพรรดิมีหน้ามีตา
จักรพรรดิมีหน้ามี
นะความเก่าก็ได้ นะเป็นธรรมชาติก็ได้นะ
อันนี้ทันยุคไหมคะพี่
พระ อันนี้เป็นพระสมเด็จพระจันโตพรหมรังสีปลุกเสกด้วยสมเด็จพระจันโตพรหมรังสีต้องทันยุคที่ครับ
อืม ค่ะ
นะสวยงดงามมากนะครับ สวยจริงๆอะไรสวยอย่างนี้ครับ สวยมากนะครับ ต่อไปก็ จะเป็นองค์มีหน้ามีตาต่อ องค์นี้มีหน้ามีตาจะเป็นแบบนี้ฮะสวยงดงามนะดูแคนไซต์ขึ้น สวยดูมันเยิ้มไปหมดเลยนะฮะ เยิ้มไม่พอ เยิ้มฮะแล้วฉ่ำไปหมดเลยฮะ เยิ้มฉ่ำแคนไซต์ขึ้นเต็มองค์เป็น เนี่ย มวลสารต่างๆที่